นี่คือสะพานอู่เจียงในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน สะพานนี้ตั้งอยู่ระหว่างซีหนาน ฉีเฉียน และเฟิงกัง เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเต๋อเจียงและหยู่ชิงของมณฑลกุ้ยโจว สะพานมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เมตร โดยสะพานช่วงหลักยาว ห้าร้อยสี่ เมตร
是我们目前呢
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งมณฑลกุ้ยโจวบอกว่า
世界上最大跨径的上层也是世界上中国的双节。
สะพานอู่เจียงถือเป็นสะพานโค้งที่ก่อสร้างด้วยท่อเหล็กกรอกด้วยคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสะพานแรกที่ยึดด้วยระบบเกลียวกำลังสูง โดยโครงสร้างส่วนโค้งของสะพานถูกลำเลียงมาทางน้ำผ่านแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำอู่เจียงจากฉงชิ่ง
水运相对于陆运来说的话，
หัวหน้าโครงการก่อสร้างสะพานโค้งแห่งนี้บอกว่า
整个成本大概一半。
เมื่อเทียบกับการขนส่งทางบก การลำเลียงชิ้นส่วนโค้งของสะพานมาทางน้ำช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าครึ่ง และการรอกด้วยระบบสายเคเบิลยังช่วยให้การติดตั้งมีความแม่นยำ